นี่คือสายพันธุ์ผีเสื้อที่สวยงามและโดดเด่นเพิ่มเติม ซึ่งได้รับความสนใจอย่างมากในปี สองพันยี่สิบหก ทั้งในแง่ของสีสันและเอกลักษณ์เฉพาะตัวครับ ผีเสื้อรุ่งอรุณ Madagascan Sunset Moth แม้จะจัดอยู่ในกลุ่มผีเสื้อกลางคืน แต่มีความสวยงามระดับโลกด้วยสีสันที่หลากหลายบนปีก ทั้งสีเขียว แดง และม่วงสะท้อนแสง ปลายปีกมีลักษณะเป็นติ่งคล้ายผีเสื้อหางติ่ง มักถูกเข้าใจผิดว่าเป็นผีเสื้อกลางวัน เพราะสีที่สดจัด ผีเสื้อเลข แปด eighty-eight Butterfly โดดเด่นด้วยลวดลายใต้ปีกที่ดูเหมือนตัวเลข แปดสิบแปด หรือ แปดสิบเก้า อย่างชัดเจน พบได้ในแถบอเมริกาใต้ เป็นตัวอย่างที่น่าทึ่งของลวดลายทางเรขาคณิตในธรรมชาติ ผีเสื้อใบไม้แห้ง Dead Leaf Butterfly สุดยอดแห่งการพรางตัว เมื่อหุบปีกจะมีลักษณะเหมือนใบไม้แห้ง ที่มีทั้งเส้นใบและจุดรา แต่เมื่อกางปีกออกจะเผยให้เห็นสีน้ำเงินเข้ม ตัดกับแถบสีอ้อมที่สวยงามตระการตา พบได้ในประเทศไทยและแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ผีเสื้อนกยูง Peacock Butterfly มีจุดเด่นอยู่ที่วงกลมขนาดใหญ่บนปีกทั้งสี่ ซึ่งมีลวดลายคล้ายกับดวงตาบนแผนหางของนกยูง สีสันส่วนใหญ่เป็นสีแดงอิฐ และมีจุดวงตาเป็นสีน้ำเงินดำเพื่อใช้ขู่ผู้ล่า ผีเสื้อกะลาสี Zebra Long Wing มีปีกทรงยาวแคบอันเป็นเอกลักษณ์ ลวดลายเป็นแถบสีขาวสลับดำดูคล้ายกับม้าลาย เป็นผีเสื้อที่มีอายุยืนยาวกว่าสายพันธุ์อื่น และมักจะเกาะรวมกันเป็นกลุ่มในตอนกลางคืน ผีเสื้อหางติ่งมรกต Emerald Swallow Wing มีปีกสีดำสนิทที่คาดด้วยแถบสีเขียวมรกตแวววาว เมื่อแสงตกกระทบจะเปลี่ยนเฉดสีไปมา พบได้ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงในป่าเขตร้อนของไทย ผีเสื้อลายดาว Starry Night Cracker ผีเสื้อที่มีลวดลายบนปีกดูเหมือนดวงตาบนท้องฟ้ายามค่ำคืน มีสีน้ำเงินเข้ม ประด้วยจุดสีฟ้าและขาวทั่วทั้งปีก เป็นผีเสื้อที่มีความสวยงามลึกลับ และเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว คุณสามารถรับชมความงามของผีเสื้อเหล่านี้ ได้ตามศูนย์เรียนรู้ธรรมชาติ หรือเขตอนุรักษ์สัตว์ป่า เช่น อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานในประเทศไทย ซึ่งเป็นแหล่งรวมผีเสื้อกว่า สองร้อย ชนิด